ใครบอก ครับ อ๋อแหวนที่ใส่มา ไม่ใช่คือโอ้โหพี่บุญอุตส่าห์ซื้อให้ผมผมก็ต้องแบบ ใส่มาออกงานเนี่ยพอคนให้พอคนให้เขาให้มาแล้วคนที่ได้รับใส่ของที่เขาให้มาเขาน่าจะดีใจ ลอยกลางทะเลนี่คือว่ายน้ำหรือตายครับผม พูดดีๆนะ น้องเอ่อมันมีมันมีหลายแบบนะฮะไปเที่ยวทะเล ลอยกลางทะเลนี่มันแปลกๆนะฮะ ดำน้ำมันไม่ลอยครับผม อ๋อลอยอ๋อโอเคโอเค เอ่อ อยู่ที่แม่ๆทุกคนครับผมเพราะว่าแต่ละทีที่ผมจะวันเกิดผ่านไปปีสองปีสองสามปีพี่ก็ยังเรียกผมสามขวบอยู่ดีไม่เพิ่มอายุให้เลย ก็อยู่ที่แม่ๆทุกคนครับผมถ้าโตเมื่อไหร่อายุเยอะขึ้นกว่านี้ก็อาจจะมีแฟนได้แต่ตอนนี้สามขวบมันเป็นวัยที่กำลังคลานเนอะใช่ไหม นอนเดินแล้วเดินแล้วโอเคขอโทษครับกำลังเดินกำลังเรียนรู้กำลังไอ ไอ รถช่วยเดินนะฮะรถสี่ขา ไอรถเป็นวงกลมอ่ะ เอากำลังเข้าโรงเรียน กำลังจะไปเจอเพื่อนฝูง ครับผม